ขาวบานเนี่ข่าวบานเ้าวานนขาวานขาวานขาว้าวนนี่้าวนเ่่่านเย มีกี่ปาล่ปาล่ตมีข้าวานะตุวมข้าวตมีข้าวบานนะวาเล็ตวาเล็ตข้าว тааке ашабыз иши

에제, 에제, 순두카 가바나 가바나 음